สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ กรมการขนส่งทางบกมีประกาศ กรมการขนส่งทางบกเผยปรับให้บริการรถโดยสารสาธารณะและการขนส่งสินค้าสอดคล้องกับข้อกำหนดห้ามออกนอกเคหสถานในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 7 จังหวัด ตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาถึงตี 3 ของวันรุ่งขึ้นงดให้บริการรถโดยสารสาธารณะหมวด 2 และหมวด 3 และรถโดยสารไม่ประจำทางที่ท้องที่ทำการขนส่งทั่วราชอาณาจักรในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 7 จังหวัดจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2564 นี้ ได้แก่จังหวัดนนทบุรี จังหวัดตาก จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสงขลาครับ รถโดยสารประจำทางในเส้นทางหมวด 1 หมวด 4 และรถโดยสารไม่ประจำทางในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 7 จังหวัดให้เป็นไปตามคำสั่งคณะกรรมการควบคุมกรมการขนส่งทางบกประจำจังหวัด ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ